ขอเวลานอกกันมาตั้งเยอะแล้ว ได้เวลาขอเวลาในให้กับตัวเองกันบ้างแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ ขอเวลาใน อี พี ห้าสิบสาม นะคะ ก็ห่างหายไปนาน แต่ก็เป็นการได้ไปเรียนรู้นะคะ แล้วก็อยู่ในวงของการได้สะท้อนคิดเกี่ยวกับชีวิตนะคะ วันนี้อาจารย์ในห้องค่ะ ก็มีการแลกเปลี่ยนเรื่องของคำถามที่มีคุณค่านะคะ ให้เราได้กลับมาทบทวนตัวเองว่าชีวิตคืออะไร ซึ่งคำตอบของทุกๆคนที่อยู่ในห้องอะค่ะ ก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มเนาะ กลุ่มแรกเลยก็คือจะบอกว่าชีวิตนี้เกิดมาชดใช้กรรม เกิดมาเพื่อ อ่า อ่า เจ้ากรรมนายเวรอะไรก็ตามค่ะ แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็จะบอกว่าชีวิตเนี่ยเกิดมาเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ มาทำประโยชน์ให้กับสังคม อ่า เกิดมาเพื่อพบเจอโชคดี เกิดมาเพื่อ อ่า เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกใบนี้นะคะ ทีนี้อาจารย์ก็ให้พวกเราทุกคนนะคะ ลองเล่าประสบการณ์ในชีวิตว่าพอเรามีมุมมองต่อชีวิตแบบนั้นน่ะ ชีวิตเราพบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้าง เนาะ กลุ่มที่บอกว่าเออชีวิตเป็นเกิดมาเพื่อชดใช้กรรมหรืออะไรก็ตาม ก็จะบอกว่าเพราะว่าชีวิตอะเหมือนแบบเจอแต่เรื่องของความทุกข์ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นทุกข์เรื่องคน เรื่องงาน เรื่องเงินนะคะ ส่วนกลุ่มที่บอกว่าเออชีวิตเราคือการเรียนรู้ คือการต่อสู้ คือการไม่ยอมแพ้ คือการได้สร้างประโยชน์นะคะ ก็จะมีเส้นทางชีวิตที่แตกต่าง คือเจอความทุกข์แต่ก็ไม่ได้รู้สึกทุกข์ รู้สึกว่ามันเป็นการได้เรียนรู้ มันเป็นการให้เราได้เติบโตขึ้น ทีนี้อาจารย์ก็เลยสรุปง่ายๆว่าเรามีมุมมองต่อชีวิตแบบไหน เราก็จะได้ชีวิตแบบนั้น อาจารย์ก็เลยอยากให้เราทุกคนค่ะ ลองเปลี่ยนมุมมองเนาะ ที่คุณพูดถึงชีวิตของตัวเอง ถ้าเรามักจะพูดถึงชีวิตตัวเองในแง่ลบ ก็ลองปรับใหม่ว่า เออ ชีวิตเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ เพื่อพบปะผู้คนดีๆ เพื่อสร้างประโยชน์ เพื่ออะไรก็ได้ แต่ขอให้เป็นในเรื่องของกำลังใจ แล้วก็สิ่งบวกๆ เนาะ คือที่แพนพูดอย่างเงี้ย เพราะว่าแพนเองก็เคยมีประสบการณ์ที่เคยนิยามชีวิตตัวเองแบบหม่นๆ ว่าเออชีวิตมันคือความทุกข์ยาก คือความลำบาก ไม่น่าจะต้องเกิดมาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเราได้ไปเข้าคลาสหลายๆคลาสเนาะ อาจารย์ก็พยายามให้เราเปลี่ยนพิมพ์เขียวในหัวเรา ที่เรามองตัวเอง ที่เรามองชีวิต ที่เรามองสังคม มันไม่มีอะไรที่ดีไปซะทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชีวิตเรามันก็ต้องเจอคนไม่ชอบเรื่องราวที่มากระทบใจ อ่า สิ่งที่ไม่เพอร์เฟกต์เปรียบเทียบกับสิ่งนู้นสิ่งนี้ แต่ถ้าเรานิยามชีวิตเราในเรื่องบวกๆว่า เออ สิ่งที่มาเจอมันก็เป็นเรื่องที่เราได้เรียนรู้ แล้วมันก็เป็นแค่นั้นเอง มันก็เป็นธรรมดาของโลก คือแต่ก่อนเนี่ยค่ะ แพนพูดตรงๆว่า ถ้าไม่ใช่อายุเลขสี่เนี่ย คำพูดเหล่านี้เราคงจะไม่ค่อยเข้าใจ แต่พอเราขึ้นมาถึงเลขสี่เนี่ย เราผ่านโลก ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านเรื่องราว ผ่านอะไรมาหลายอย่าง มันตกผลึก ทำให้เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นว่า เออ ชีวิตน่ะนะ มันอยู่ที่เรานิยาม หนึ่งเลย นิยามแบบไหน ชีวิตเราก็จะเป็นแบบนั้น ทุกวันนี้ก็เลยนิยามชีวิตตัวเองว่า คือการเดินทางที่แสนวิเศษ ที่เราไม่รู้เลยว่าวันนี้ พรุ่งนี้จะเจออะไรดีๆอีกไหม สิ่งที่เราไปพบเจอคนต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในชีวิตจริงหรือในโลกโซเชียล พบปะอาจารย์เพื่อนๆนักศึกษาด้วยกันเนี่ย มันก็เกิดมุมมองใหม่ๆกับชีวิตเรามากขึ้น และถึงแม้จะมีเรื่องร้ายๆเข้ามา เราก็แค่บอกกับตัวเองว่า มันก็แค่นั้น และเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เราก็มีความสุขมากขึ้น ชีวิตเราก็ อ่า ไม่ถึงขนาดต้องสุขอยู่ตลอดเวลา แต่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือความสุข แล้วเราก็สามารถที่จะเผื่อแผ่ความสุขเนี้ยให้กับคนในครอบครัวด้วย เรารู้สึกได้เวลาที่ลูกๆอยู่กับเรา เราเห็นรอยยิ้มเขา เราเห็นการหยอกล้อเขา เราเห็นการที่เขาอยากจะอยู่กับเราตลอดเวลา มีอะไรก็ชวนแม่ไปด้วย อยากให้แม่ไปทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นด้วย มันก็ทำให้เราใจฟู และมันทำให้เรารู้ว่า เราอาจจะมี energy บางอย่างที่ทำให้ลูกรู้สึกว่าอยู่ด้วยแล้วเขามีความสุข เขาก็เลยอยากจะมีเราอยู่กับเขาในหลายๆช่วงเวลาของชีวิต สุดท้ายอาจารย์ก็อยากให้เราทุกคนนะคะ เขียนไดอารี่เนาะ ว่าคุณมีมุมมองอย่างไรต่อชีวิต ซึ่งแพนก็กลับมานั่งเขียนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าในชีวิตของเราอะค่ะ ความเชื่อสำคัญที่สุด คุณเชื่อว่าเราเกิดมาเพื่อสิ่งไหน เราก็จะพยายามโฟกัส แล้วก็ตามหาสิ่งนั้น ถ้าเราบอกว่าเราเกิดมาเพื่อใช้กรรม เราก็จะเจอแต่ความทุกข์ แต่ถ้าเราบอกว่าเราเกิดมาเพื่อค้นพบความสุขและสิ่งดีๆ เราก็จะพบเจอเช่นกันนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดีๆๆมากขึ้นมากขึ้นนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ